สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map UFO Tycoon นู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  Tycoon นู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  มัน tycoon ได้ไง ฟิโออาศูนย์บาท ไม่มีเสียง ด้วย อืม เอานี้สิบบาท เดี๋ยวนะสิบบาท ไม่มีตังค์เลย เฮ้ยมันมีจักรวาลอื่นด้วย โอ้โหจักรวาลแต่ละอันมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเดี๋ยวก่อน จักรวาลมีแฮมเบอร์เกอร์งงเลย เฮ้ยเหลือสี่สิบอ่านี้เหลือหนึ่ง อ๋อก็บวกหนึ่งจริง อะไรอ่ะ อ๋อมันตกลงมา อันนี้สามสิบห้า โอ้ อืมตัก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 ตอนนี้ ตอนนี้ยานของเรากำลังสร้างอยู่นะซึ่ง อุณหภูมิข้างในเย็นมาก <laughs> โอ้เจ็ดบาทโอ้เจ็ดบาทเจ็ดบาทมันคืออะไรอะ speed คูณหนึ่งได้ไหมโหจะว่าไป แต่ละอันนี้ก็ ทำให้เร็วขึ้นเหรอ ก็ดีอยู่ เหลือเจ็ด ไม่ใช่ดิข้างหน้าเจ็ด วาม เหมือนเดิมเลย ต่อไปจะเป็นตรงนู้นราคาสิบสองบาทพอดีเลย พอดีเลยเงินลด เต็บเต็บพอดี อ่า สิบห้า โอ้ โห เดี๋ยวนะมันใหญ่เกินไป <laughs> เดี๋ยวอันนี้มันคืออะไร ยี่สิบบาทอันนี้ยี่สิบสามอ่ะไปที่สิบห้านอนก่อน ปึ๊บต้นไม้ อันนู้นราคายี่สิบใช่ไหมอ่าพอดีเลย <laughs> มันยี่สิบพอดี หึ อ๋อตรงนู้นหรือเปล่าใช่เหรอ งงอ่ะ โอเค ยี่สิบสี่บาทเลย ยี่สิบบาทตรงนี้คืออะไรนะ เป็นกำแพงอันนี้ยี่สิบห้า ปึ๊บ จาม จามเมื่อกี้ อ้าวเงินไม่พอ เหลืออีกสาม มีการบอกด้วย มีการบอกด้วยว่าเงินเหลืออีกเท่าไหร่ คือ บางอันผมงงนะ บางอันผมก็งงอ่ะ ว่าไปแบบ เฮ้ยมันเพิ่มอะไร เอ๊ะเพิ่มหลังสุดหรือเปล่า เอากระโดดไม่ขึ้น <laughs> กระโดดไม่ขึ้นงิด ขึ้นงิดคืออะไร สี่สิบห้ากับสามสิบ เงินยังไม่พออ่ะ อันนี้เหลืออีกเท่าไหร่ อ๋อซื้อได้ โอ้ มีการเปลี่ยนสีนะ เหลืออีก อันนี้เหลืออีก เหลืออีกสิบสอง เหลืออีกสิบสองเหรียญ นี่สิ โอ้ เป็นอันนี้ขึ้นไป แต่พอ ตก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 เอือกเอือกเอือก มันเข้าไปในนี้ เมื่อกี้ผมบอกเข้าไปในนี้ได้ไหม เข้าได้เฉยเลย แล้วมันออกยังไง เอ้ย ออกได้ ออกได้เฉย อืม เฮ้ย มีคนไทยด้วย อ่ะเดี๋ยวอีกสาม <laughs> จะต้องมาดูทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย มันใช้งานได้ไหม ใช้งานมาอะไรไม่ได้เลยอะ หกสิบ หนึ่งร้อย อืม ทางขึ้นไปนี่เอง ข้างหน้า อันเนี้ยก็ปึ๊บตรงนู้น อันนี้สามสิบ อันนี้ร้อย โอเค งั้นเอาสามสิบก่อน ปึ๊บ เต้วเดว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  โอ้ เหมือนเป็นเครื่องยานอะไรสักอย่าง <laughs> เครื่องยาน อันนี้ราคาห้าสิบห้าบาท เหลืออยู่หกสิบสอง อันนี้สิบเจ็ด ฮึบ นี่ อัปเกรดเหมือนกัน ลงมาเปลี่ยนสีเป็นสีทอง ราคาหนึ่งร้อย เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ฮะ รอ รอก่อน ตรงนู้น หกสิบห้าบาทมันคือ โอ้โห เท่มาก อะไรเนี่ย เท่มากเลยเมื่อกี้ มันคือเครื่องอะไรสักอย่างเลยอะ เครื่องอะไรก็ไม่รู้ เอิบ เอิบ เพิ่มชั้นตรงนี้หรือเปล่า เหลืออีก หกเก้า หกสิบเก้า หกสิบเก้า อันนี้ สี่สี่กับหกเก้า อ่ะ เป็นเก้าสิบไปเลย เฮ้ย ประตูตรงนี้ปิดปะ ใช่ไหมอ่ะ มัน อ๋อ ข้างบน โอเค ปึ๊บ S เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย อืม หกสิบห้า เฮ้ย เอาตัวเข้าไป อ๋อ ทำให้วิ่งเร็ว โอเค ดี เฮ้ย จุดข้างบนนี้หรือเปล่า ย่อ เพิ่มความเร็วไปอีก วิธีการเดินเหมือนเดิมก็แค่ ตาย กดรีเซ็ตตัวเอง เจ็ดสิบห้า ลงไปเลย ลงไปเลยนะ กดกดติ๊ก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  ตอนนี้ยานของเราก็สงบสุขดี หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็เหลืออีกสี่สิบสี่บาท อ้าว สามสี่เหรอ สามสิบสี่ อันนี้เหลืออีกสิบสอง หนึ่งร้อยหก โอ้โห มีทางไปอีก ยังมีทางไปอีก สามห้า อ๋อ ไม่ได้ อันนี้สามสี่อยู่ ขาดอีกหนึ่งบาท มันขาดอีกหนึ่งบาท โอ้ เป็นรั้วกั้น โอ้ โอ้ เมาส์ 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 เมาส์เป็นไรไหม เมาส์ ขอโทษ คุณเมาส์ โอเค คลิกไกลๆ โอเค วิ่งเร็วแล้ว แวบ โอ้ย คือมัน คือมันกันไม่ได้ แต่มันจะปีนมากกว่า รั้ว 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 อันนี้ก็รั้ว รั้วเต็มไปหมดเลย เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นแบบใจยามมันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า น่าสนใจนะ โห ต้องแบบไขความลับ โห time player ขีดตอนนี้หนึ่งร้อย อันเนี้ยหนึ่งร้อยสิบห้า มองไกลมันจะไม่ค่อยชัดนะ หนึ่งร้อยสิบห้า เอ๊บ เอ๊บ ปั๊บ โอ้โห ที่ใหม่ เดี๋ยวนะ นี่เราจะไปถึงจักรวาลนั่นอื่นอีกไหมเนี่ย อันนี้เก้าสิบ คือมันขยายไปเรื่อยๆเลยอะ อ้าว ตรงนี้มันไม่มีกั้น มันไม่มีกั้นอะ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โอเค ขอไปเอาข้างนอกก่อน ปิ้ว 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 ต้องดูสีเทาเท่านั้น เกมนี้มีอะไรกับการขยายเนี่ย ขยายเป็น <laughs> ไปหลายทีมาก โอเค โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย เนี่ยมันจะปีนเนี่ย เนี่ย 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 มันปีน ปีน ปีน อะไรก็ไม่รู้ โอเคเหลืออีกสี่บาท หาตรงไหนหรอ หาตรงไหนหรอ มันไม่ขาดตรงไหนเลยอะ